ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
พวกเรา Yupparaj หารพันเป็นศัตรู
อะไรอ่ะตัวต่อเต่า หนึ่ง
ติดใจเธอจนได้ติดใจเธอจนได้ก็เธอนั้นมันให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี
ดอเด็ก
ได้แต่เลี้ยวมองไปสู่ฟ้าไกล มันช่างน่าเสียดายที่เราไป ไม่ถึงขอบฟ้า
โฟวัน
1 2 3 4 5
ฟาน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  ฟานฟานทุกวันทุกวัน
โรหัน
ว่าฉันมันคน ไม่สนใคร มีแล้วเธออยู่ ดูแลไม่ได้
ดอเด็ก
ดูดาดีดาดีดาดีดูดาดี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 ดู
ก็ดอเด็กครับ
เด็กเอ้ยเด็กดีจะมีหน้าที่ติดทางไม่ได้อ้าวเด็กเอ้ยเด็กดีจะมีหน้าที่ติดทางไม่กันหนึ่งนับถือศาสนาอ้าว
น้องหนู หนึ่ง
2 3 4
นา นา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 
แล้วมันมาแนวอินโทรตลอดเลยทีมนี้เนี่ย
ไอพี่มันสั้นไป
น้องหนูเหรอ
สั้นไป
สักหน่อยไหมพี่มอส
1 2 3
อยากออกไปหาข้ามขอบฟ้ารีบไปหาเธอ
ทำไมต้องเสียงกระเส่าขนาดนั้นไม่รู้เหมือนกันทอทง
เปลี่ยนลูกคอเปลี่ยน ฮะอะไรนะ
ทอทง หนึ่งสองสาม
เธอสร้างความรักมุมใหม่เป็นความรักจริงที่ไม่เคยได้จากใคร ฉันดูต่างไปไม่เหมือนกันเธอสร้าง
สอเสือหรือเปล่า
ความรักครั้งใหม่หอหีบครับมา
มอมาสิเอามอมา หนึ่ง
มันไม่รักไม่รักไม่รักได้ไงมันไม่รู้
โอ้ เอาแข่งกันไป
ไม่รู้ไม่รู้เท่าไรฉันมีแต่เธอไม่เคยสนใครมัน
เอ้ เฮ้
ไม่รักไม่รักได้ไง
จ้า งองอ
มืองับงับ ตบตบ
ต่อเต่า
ที่มันต้องถอนที่มันต้องถอนจังซีมันต้องถอนจังซีมันต้อง
เอายังไง ทอถุงเอาเปลี่ยนใจทอถุงหนึ่ง
2 3
สอง สาม
4
สี่
5
ห้า
5แล้วครับ5แล้วครับอ้าว
หมดเวลา อ๋อ หนึ่งแต้มแล้วนะฮะตอนนี้schoolbus นะพ่ายแพ้ให้กับทีม Yupparaj 1 แต้มถ้าครบ2เมื่อไหร่เนี่ยจะต้องส่งตัวแทน1คนเพื่อมาเปลี่ยนตรงนี้นะฮะปรบมือให้ Yupparaj หน่อย โอ้โห
กลัวมาก
กินกันไม่ขาดจริงๆชั่ววินาทีเท่านั้นนะหมอ
เจอจังซี่ไม่ต้องถอนเข้าไปไปไม่ถูกเลย
นะ โอ้โหอึ้งเลยอึ้งเลยคือต้องมาเปลี่ยนใจทีหลังด้วยไงเปลี่ยนมาเป็นทอถุงทีหลังนะฮะเอาอย่างงี้
มีอินโทร
ห้ามซ้ำเพลงไหม
ไม่ต้องเปียกน้ำก่อนเหรอ
ห้ามซ้ำเพลงที่ผ่านมาแล้วนะเพลงไหนใช้ไปแล้วเนี่ยห้ามร้องซ้ำอีกครับ
อ๋อขึ้นต้นเพลงด้วย เป็นเพลงที่แบบว่า
เป็น intro เป็นท่อนฮุกของมันไม่ได้นะ
เป็นท่อนฮุก เฮ้ยถือว่ามันเป็นอะไรแรกๆผ่านไปผ่านไป ได้สบายได้ชิว
นะฮะ ใครมีปงมีปลาไหมเอามาวางไว้ตรงนี้หน่อยไหมจะได้กินปลาแดดเดียวกัน
ไหล อะไรมุกอะไรของพี่เนี่ย
แดดมันร้อน นะ มันร้อนไง
อะไรมันดังหึ่งหึ่งนั่นแหละ
งึงงึงงางงงึงงึงงึงงางงมาพร้อมเกมที่สอง
เริ่มครับ
ซ้ำไหมซ้ำไหม
มันจะ
โดนน้ำเลยก็ดี
อย่าดิอย่าเพิ่งยอม
ถึงขั้นมือไม้อ่อน กางเกงนี่มันไม่มีหูกางเกงใส่เข็มขัดได้ไง ดีไซน์
เขาบอกยังผ่อนไม่หมด
อ๋อไม่มีหู หูหนวก ไม่มีหูพร้อม แหมกลางจ้องเนี่ยเลยนะเลยนะ อยู่บ่อสร้างเหรอจ๊ะ
ดูท่าเต้นงามขนาดเลยนะ
นะ
ส้มสีเหลืองนะส้มสีเหลือง
นะ เฮ้ยนั่นเป็นเด็กผู้ชาย
เราเฮ้ย
งงเลย
เล่นกับตัวเองเราเล่นกับตัวเอง
อ่ะพร้อม มาสู่เกมที่2กันแล้วนะฮะเกมที่2นะครับเราจะให้ schoolbus เป็นผู้เริ่มต้นก่อนนะครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ จากกันวันไหนก็คงจะผิดหวัง
วอแหวนหนึ่ง
วันที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง เธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมเนาะเธอ
ทอทงหนึ่ง
1 2 3 4
สอง สาม
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14
สี่ โอ้โห ต่อกันด้วยพี่เสกเลยนะฮะ
ฉันมีแฟนคนแรก
รอเรือ1 2 3
รักแท้ละคืออะไร
ขอนานๆแล้วเต้นด้วยอ่ะ
รักที่
เต้นด้วยเต้นอีก
รักยี่ห้อรถยนต์
เต้นอีก
รัก
อีก
ใจใคร
อีก
และ ให้รักกัน
อีกน้ำชา
สายตาใคร ถึงฉันไม่เข้าใจไม่ขอรักใครรักกัน
ก็ไก่1 2
2
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก ฉันให้เธอแล้วรักเธอ เบื่อกับความปรวนแปร
ปอปลาไม่มีผีไม่มีคุยอ่ะปอปลา1 2 3 4 5
แปลกใจเหลือเกิน
ได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่าทันเปล่า
ใจที่เกิ น
ทันเปล่า
สามเปล่าสาม
ซ้ำใช่ไหม
สาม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 
ถามแก๊งผู้ร้ายแล้วมันจะตอบว่าซ้ำไหมเนี่ย
สาม
ซ้ำไหมฮะซ้ำไหมซ้ำ
สามถือว่า
ซ้ำซ้ำฟาวเอาละหนึ่งแล้วนะเท่ากันแล้วใช่ไหม